สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราเข้าป่ามาในจังหวัดพะเยานะครับ บรรยากาศเนี่ยโอ้ยฝนโปรยโปรยลงมานะครับ แล้วก็มืดครึ้มมากๆเลย เมื่อกี้เนี่ยผมได้เห็ดโคนด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ถ่ายเอาไว้เพราะว่าเร่งรีบเดินเข้าป่ามา นี่เราเพิ่งเดินเข้ามาบริเวณตีนป่านะครับ ยังไม่ได้เข้าป่าบริเวณลึก แล้วก็มาเจอเห็ดโคนกลุ่มนึงนี่เห็นไหม เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะได้เห็ดอะไรไปบ้าง ฝนตกลงมาอีกแล้ว ทุกคน เจอเห็ดโคนอีกแล้ว นี่ เห็ดโคนนะครับ อันนี้ดอกโตแบบนี้ทางภาคอีสานจะเรียกว่าเห็ดปวกตาบเนาะ ทางบ้านผมก็จะเรียกรวมๆกันว่าเห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนหลวง โอ้ยทุกคน เจออีกแล้วเห็นไหม นี่เห็ดโคนแดงนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็ดโคนแดง แล้วก็มีอยู่ด้านนู้นอีกเนี่ย ด้านหลังเนี่ยมาดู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 หลังกองไม้ นี่ เห็ดโคนแดง อุ้ย นี่ ทุกคนเจออีกแล้ว นี่ เห็ดโคนมันซ่อนอยู่ในนี้นะครับ เห็นไหมโอ้ยเป็นป่าหนาม เป็นดงหนามเดี๋ยวนะ เห็ดโคน นี่หนาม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  เอ้ยอ่า สองดอก เห็ดโคน เห็ดละโงก เห็ดละโงก เสียงดังไม่ได้นะครับ คนเยอะ คนผ่านทางนี้ นี่ เห็ดละโงก นี่ทุกคน เห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกเหลือง นี่ทุกคน ทุกคนเจออีกแล้ว เห็ดระโงกเหลือง เห็นไหม นี่เห็ดระโงกเหลืองเก็บก่อนนะ นี่ เจออีกแล้วทุกคน สองลูก นี่ สองลูก นี่ดอกตูมของเห็ดระโงกเหลืองนะครับ มันก็จะเป็นลูกกลมๆเล็กๆอย่างนี้ นี่ โอ้ยทุกคนเจออีกแล้ว เห็ดระโงกเหลือง นี่ อันนี้ต้นปุ่มเป้งนะครับนี่ แล้วก็เห็ดระโงกเหลืองออกตรงนี้ นี่ สองดอก อันนี้อีกหนึ่งดอก นี่ เห็ดระโงกเหลือง โอ้ยทุกคน นี่ เจอเห็ดระโงกอีกแล้วเห็นไหม สองลูกเห็นไหม เดี๋ยวเก็บก่อนนะ นี่ อยู่ในป่าหญ้า หนึ่งลูก สองลูก โอ้ยแล้วก็มีตรงนู้นอีก เดี๋ยวไปเก็บก่อน นี่ ระโงกเหลืองดอกจิ๋วทุกคน เห็นไหม นี่ นี่ สามดอก ดอกจิ๋วๆ แต่มีความกรุบความหนึบความอร่อยนะครับ เห็ดระโงกเหลืองแบบนี้ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้น้ำ ไม่ค่อยโดนน้ำฝนนะครับ แต่ว่ามันจะมีความหวานอร่อย เอาไปแกงนะ นี่ เห็ดระโงกเหลือง นี่ เจออีกแล้วทุกคน เห็ดระโงกเหลือง เอ้ย นี่ ตรงนี้อีก นี่ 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 เห็ดระโงกเหลืองสามดอก สวยๆเลยนะครับ เห็ดระโงกเหลือง เห็นไหม สีสวย โอ้ยทุกคน เห็ดละโงก เห็ดละโงกสวยมากเห็นไหม เก็บก่อนนะ โอ้ย สองดอก สวยๆเห็ดละโงก เห็ดลมเห็ดลม หอม เห็นไหมล่ะครับเห็ดลม เห็ดละโงกทุกคนได้เห็ดละโงกแล้ว โอ้ยทุกคนนี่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 เจออีกแล้วเห็ดละโงกเหลือง ดอกโตมากดูดิ โอ้ ทุกคนเห็ดละโงก โอ้ เอ้ย ชวบ เห็ดละโงกสวยมาก อุ้ยเดี๋ยวเปื้อนดิน สวยมากๆอุ้ย